อย่าฆ่ากันได้ไหมไอ้สองคนเนี่ยเจ๊ขอได้ไหมพี่จี้กับไอ้ HuwFu อะไรเนี่ยชื่ออะไรเนี่ย
What the fuck
นี่ผม skip skip
HuwFu
หัวฟูโอเคหัวฟูหัวไม่เขียนอย่างนี้เหรอเออหัวฟูเนี่ยอย่าฆ่ากันได้ไหมขอร้องแหละ
ได้ได้เจ๊
เจ๊บอกแค่สองคนนะเนี่ย
ได้ได้เจ๊ได้
คือผมเรามายืนดูศพตรงเนี้ยเออเราคนละศพเลยเราคล้องคนละศพเลยเออแล้วเราก็วัดกันเลยว่าใครจะถูกโหวตนะเราเงียบๆไว้ใครถามเราก็เงียบ
คอนเทนต์
จริงเราเงียบเลยเรา
นี่คอนเทนต์เหรอบัง
คอนเทนต์คอนเทนต์ครับคอนเทนต์ผมเป็นมืออาชีพคอนเทนต์ผมอะอ่ะเรื่องจริง อันนี้เรื่องจริงเลย
เวนมึงเจอกู
เขาเป็นใครเนาะเขามาจากไหนโอ้โหแม่ง
ไอ้กีอยู่ไหน เจ๊มาเป็นพยานรักให้ผมหน่อยมา
โอ้ได้ได้ได้มาฮะ
ไปหาไอ้จีหน่อยไอ้
ได้นี่ไงวิ่งพาหาอยู่เนี่ย
หาอยู่ไหนไอ้เจ๊เจ๊
เป็นโลอะไรบอกบอก
นี่ผมเจอแล้วนี่
เนี่ย
จี จีคนเยอะกว่ามามาทางนี้
แม่งคนเยอะด้วย
อ๋อทีแรกอยู่นะเออเออมีคน
ไปด้วย
เฮ้ยเยอะจังนะไม่เอา
พี่จะมาฆ่าหนูไม่ได้นะ
อยู่สองสอง
เออได้ยินเสียง
ไอ้กีอยู่ไหน
สองคนนี้เจ๊เชื่อใจได้ใช่ไหมอ่ะ
ไอ้จีอยู่ไหนอะเจ๊
เชื่อใจได้เจ๊เชื่อ
มันอยู่ข้างล่างไงแล้วเมื่อกี้ทำไมไม่ฆ่าล่ะ
เออเมื่อกี้มันแหลกไงเจ๊มันแหลก
อ้าว
โอ้โห
ศพนี้เป็นนกกระทุงครับ อ้าวมีคนตายด้วย
ชนะสูตรแล้วเหรอ
สีขาวเป็นเป็ดครับผมฆ่าเขาแล้วแล้วผมไม่ ตามผมเป็นน้ำ
จริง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 
ใช่เขาเป็นนกกระทุง
บอกงี้เดี๋ยวก็โดนยิงหัวหรอกจี้พี่จี้มันมีมือสังหารนะ รอดแล้วพี่จี้
ไอ้จี
เจอกันที่บูแท่นบูชายัน
ได้เลย
ได้ไหม
ได้ได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
รีบมา เฮ้ยอย่าฆ่า โอ้แม่งเลยแล้วแม่งเกิดกัน
เจ๊ <laughs> มันอยู่ไหน
เราเกิดตรงนี้เลยนะเดี๋ยวเพิ่งฆ่าได้ไหมล่ะ
ได้ได้ได้
เป็นโลอะไรบอกมา
ได้ได้ได้
เป็นโลอะไรบอกมาบอกเจ๊มา
ผมเป็น ผมเป็น สตรีมเมอร์
จะหาที่เจอ
เป็นไงฮาไหม
กูตายแล้ว เกือบฮาแล้ว มันจืดไปนิดนึงอ่ะ
เอาไปเอาไปเอาไปผมเป็น ผมเป็น ผมเป็น ละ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 
พี่จี้พี่จี้
เฮ้ยไอเวนเอ้ย ไอ้
ชีวิตครับขอบคุณ
ไอ้บอสเอ็งปวดทำไมเนี่ย
สำหรับ
ไอเด็กเวน
สิบนาทีสำหรับคนที่กด
ครับว่าไง
กดแล้วก็พูดสิ สิบวิ
มึงออกไปเลยนะไอ้บอส
อืม
เมื่อกี้มีใครถาม
ว่าโดโด้มาเนี่ย
ผมอะผมจะ
มึงมาขัดจังหวะพี่จริง
เออ
เออใช่น้องพอดอ่ะเออ
กำลังจะสอนคนทำ quest เลย
เออพอดพอดไปไปไปพอดพอดไปพักไป
น้องกดทำไมให้น้อง
เจ๊กำลังทำ
พอดไป
quest เลยกำลังจะบอกพี่จี้เจอกันที่เดิม
ผมกำลังจะสอนคนทำ
แต่ทำไม
quest เลย
กี้เจอกัน
เออแต่เขียวขี้มาเขาบอกว่าเขาเป็น
ได้ได้เจ๊เจ๊เจ๊
stream เขาบอก
ผมเป็น
ไอวิธีทำ quest
เขาบอกไงเจ๊ถามว่าเป็น
ตัวเองตัวเอง
role อะไรเนี่ยเขาบอกว่า
ถ้าเจ๊
เขาเขาจะไปที่ขัดเกาะ
เป็นสตรีมเมอร์
ตามผมได้แล้วกัน
กับเธอนะ
เขาเป็นสตรีมเมอร์สารยำครับ
ไอเด็กเหี้ย
สตรีสตรีมเมอร์นี่
เดี๋ยวมึงเจอกู
ไม่ไม่
คือที่
เช็ด
ถ้าเจ๊
มันอบ
เกาะให้เขาหน่อยก็ได้นะ
ได้
ที่มีไอร้อนๆใช่ไหมสตรีมเมอร์เนี่ย
ถามผมได้
เออใจเย็น
ฮะ
แต่
นะเออใช่ใช่ใช่
หน้า
คงไม่ได้บอกคน
หน้าห้องอะไร
อันนั้น
เยอะเพราะ
สักอย่างนี่แหละ
มัน
ว่าเขาพูดกันเต็มเลย
อ่ะอันนั้นมัน
ที่เธอทำอาหารอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
แล้วผมสั่นกระดิ่งมาสอนก็ได้
อะไรอ่ะ
เครื่องทำความร้อนอะไรป่ะ
วิ
steam อะเครื่องทำ steam เครื่อง
จริงจริงจริง
ที่เธอทำอาหาร
ทำไอ
จริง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 
บ่อยๆอ่ะหน้า
โอ้เจ
จริง
ห้องนั้นนะ
๊
ทำอะไรไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลยทำ
โอเจเล่นมุกไม่ได้เลย
เจ๊มุกอะไรวะเนี่ย
อะไรไม่ได้เลยจริงจริง
จริงเลยจริง
โอเคปะ
ถ้าผมโดนเช็คโล
เอาเน้นเล่นให้งงไม่ได้เล่นให้หา
โอ้โห ได้อยู่เจ๊ได้อยู่ได้อยู่
งงมาก เออเห็นไหมดีกว่าสตรีมเมอร์เมื่อกี้จืดเลย
ใช่
ไอ้เจ๊ไอ้เวน อะไรวะ
สอนคน
ไอ้เจ๊
คน
quest
อะไรวะไม่ต้องเป็น
ผม
ไอ้กีอยู่ไหน อ่ะเอาคุยกันอยากฟังด้วย
นี่ไงเจ๊เป็น Canadian นะโอเคไปละ
โอเคโอเค
เจ๊เป็น Canadian นะ
ได้จัดไป
ไอ้กี เองน่ะ
อะไรพี่พี่อยากไปอยู่กับปอนไหมล่ะ
ถมถุยพี่มาเยอะครั้งตอง
อยากไปอยู่กับปอนไหม
หลายครั้ง
แม่งเอ้ยแล้วจะจะไปอยู่ด้วยกันดีแล้วใครจะ
เองโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ผมขอเรียงไอ้นั่นที่ห้องทดลองให้เสร็จก่อนได้ไหม
ได้ครับ
มันขวดเดียวขวด
ขอร้องแน่
ผมแค่จะบอกแค่นี้แหละ
เดียวเนี่ย อันนี้น่าจะไม่ต้องกดแล้วมั้ง
ใน ที่เดิมนะ
ผมไม่กดแล้วเพราะว่า
อย่าฆ่ากันได้ไหมไอ้สองคนเนี่ยเจ๊ขอได้ไหมพี่จี้กับไอ้
โอเคครับ
ฮาวฟูอะไรเนี่ยชื่ออะไรเนี่ย
<laughs> What the fuck
โอเคผม skip skip
หาวปู
หัวฟูโอเคหัวฟู
skip เลยครับ
ไว้เจอที
หัวมันเขียนอย่างนี้เหรอเออหัวฟูเนี่ยอย่าฆ่ากันได้ไหมขอร้องแหละ
ไอเวน ได้ได้เจ้
เจ๊บอกแค่สองคนนะเนี่ย
ใช่
ได้ได้เจ้ได้
ได้ได้
คือผมผมเครียดนะตอนนี้ผมอยากไปอยู่ในท้องนกกระทุงแล้วลอยทำ quest ดีกว่า
บัง
ไว้คุยกับแฟน
ครับ
ผมเชื่อใจบัง
<coughs>
ผมยังไม่ได้ทำ quest เลยเนี่ยบังรอผมแป๊บนึงไง
คุณคุณว่าใครเป็น คุณว่าใครเป็นนกกระทุงคุณว่าใครเป็นนกกระทุง
ไม่รู้เหมือนกันบัง
ในฐานะที่ผมเชื่อใจคุณมานานนะคุณคุณอ่ะผมรู้ว่าคุณจะไม่บอกความลับของผมให้ใครรู้
ใช่เพราะว่าความลับของบังก็คือเป็นสายสืบ
ใช่ผมว่าผมเป็นนักสืบ
ใช่เป็นนักสืบไง
คือผมไป ใช่ผมใช่ตาผมมันเป็นสายสืบ
ใช่ใช่ใช่
แต่เรื่องนั้นที่เรารู้กันสองคนนะตาผมมันเป็นสายสืบ
อ่าฮะ
เด็ดเอ๊ะ
ใช่ฮะตาผมมันเป็นสายสืบจริง
เออ
เยอะ
เฮ้ยไม่เป็นไรครับปล่อยเขาไปก่อนเดี๋ยวเรานายอำเภอป่านเองครับตรงนั้นอ่ะเออเราก็คุยกันก่อนนะ
ได้ได้ได้
เออเราคุยกันก่อนเออเราเรารู้ว่าเรารู้เรารู้กันอยู่แล้วว่าสองคนเนี้ยว่าเขาเป็นอะไรกันเออเขาเป็น
อ่าอ่า
นายอำเภอเขาปาดกันโอเคตอนนั้นที่ผมไปชันสูตรมาเออเดี๋ยวผมชันสูตรก่อน
อ่าฮะ อ่า ได้ได้ ชันสูตรสิก็เขาปาดกันนี่บังแล้วมันก็ไม่มีอะไรนี่
นะฮะ ใช่ผมก็หลอกไปงั้นแหละเรามายืนดูศพตรงเนี้ยเออเราคนละศพเลยเราคล้องคนละศพเลยเออแล้วเราก็วัดกันเลยว่าใครจะถูกโหวตนะเราเงียบๆไว้ใครถามเราก็เงียบ
คอนเทนต์อ่ะ
จริงเราเงียบเลยเราสองคนอะ
นี่คอนเทนต์เหรอบัง
คอนเทนต์คอนเทนต์ครับคอนเทนต์ผมเป็นมืออาชีพคอนเทนต์ผมอะอ่ะเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงเลย
โอ้ อ่า
เป็ดอีกตัวตายไปแล้วไงผมไม่ทำ quest ด้วยขี้เกียจน่ะ
อุ้ย อันนี้กี่อันนี้กี่น้องผมนี่หว่า
นิ่งๆไว้ผมว่า ใช่ครับเราอยู่เงียบ
เออเนี่ย
เอ้ารีบกดจังมะ
แล้วเอาแล้วกับพี่ผมเจอแล้วสองคน พี่ฟู เอ็น
เอ่อ double kill ครับศพเนี่ย
ฟูกับใครอ่ะ
เจ๊
เจ๊เชื่อผมไหมว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
ศพไม่ใกล้ ศพมันไม่ใกล้กัน
ไม่อุบัติเหตุนะพี่
ใช่เจ๊เชื่อผมดิมันเป็นอุบัติเหตุเจ๊
พี่ฟู
อ๋อเดี๋ยวนะ
เจ๊ฟัง
พี่จี้พี่จี้เป็นนายอำเภอแล้วพี่จี้ไปฆ่าในกร
ใช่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 มันเป็นอุบัติเหตุ
ก็ตายคู่
ใช่
ขนมครกมันห้ามมองอ่ะ
เพราะฉะนั้นแล้ว
แต่พอร์ตเป็นโดโด้เชื่อผมอย่าไปโหวตเขา ให้นายอำเภอยิงหรือสารเตี้ยยิง
เดี๋ยวผมจัดการให้ผมจัดการ
ผมจะบอกว่าศพไม่ได้
ขนม ขนมครกมันห้ามมองผมอ่ะผมเสีย
ไม่ได้อยู่ใกล้กัน
เออ
ใช่ใช่
อ้าวแล้วใครอะค่ะหัวฟู
เชื่อ
ฆ่าได้
ผมมันเป็นอุบัติเหตุ
น้อง
เจ๊
น้องน้องน้องพอร์ตอ่ะน้องพอร์ตเขาเห็นเหตุการณ์อยู่แล้วว่าใครเป็นคนปาด
น้องพอร์ตว่าไงฮะ
สวมรอย
เองเอง
แต่เป็นโดโด้นะ
พี่ฟูกับกล้วยไข่โอเค
รู้ จริงว่ะเฮ้ย
เฮ้ยเจ๊เจ๊ต้องเชื่อผมดิเจ๊เฮ้ย
เฮ้ยเขาไม่ใช่
ไอ ไอไอบังไอเวน ยังก็อยากคุย
เออคุยด้วยคุยด้วยก็เลยปาดซะเลย
เหตุผลโคตรแย่
ต้องพูด
เออเป็ดโปครับยังไม่ได้ report เลยกดเข้าไปเดินเข้าไปที่ห้องแท่นบูชาแล้วมันก็ report ขึ้นมาเองครับ
เจอยู่ไหน
ใคร
แท่นบูชา
เจอยู่ไหนแท่นบูชา
แท่นบูชา
นานยังไง
เฮ้ยมันน่าจะนานแล้วแหละ
มีมดกัดวิ่งออกมาซ้ายมือ
เออใช่มีมดกัดเดินออกมาเข้าถ้
แต่แต่น้องบอกว่ากล้วยไข่น้ำเกี๊ยเขาบอกก่อนที่ รอบก่อน
ข้อมูลผมอ่ะมันมีเยอะผมเล่าให้คนอีกคนอีกคนฟังไปแล้วศูนย์เจ็ดฟังไปแล้วแต่ผมจะไม่เล่าอีก
มดกัดผมไม่ได้ mark หัวเมื่อกี้เนี่ย mark ไม่ทันอ่ะเขา
ใช่ผมรู้ว่าสองศพนั้นเป็นไรตายแค่นั้นแหละและที่คุณโหวตไปคุณโหวตคนดีออกไปด้วยหนึ่งคน
ำกันเลย
คุณได้ทำอันมหารบาปอันมหารที่คุณโหวตคนดีออกไปอ่ะ
แล้ว หมายถึงใครหมายถึงเจ๊เหรอ
ไม่ใช่
ผมไม่ได้
โหวตสีเขียวเข้มอ่ะสีเขียวขี้ม้าคุณโหวตเขาออกไปอ่ะตาที่แล้วอ่ะเขาเป็นคนดีคุณได้โหวตเขาออกไป ซึ่งผมบอกให้เขายืนนายอำเภอปาดกันใช่ไหมผมบอกให้เขายืนอยู่ตรงศพแค่นั้น
ใครเป็นแคนาเดียน
ผมกำลังเล่าประสบการณ์
ทำหลุม อาร์ พี ให้
เขาไม่ใช่
เมื่อกี้ใครบอกว่าผมเป็นแคนาเดียนไปบอกคนอื่นต่อนะไปบอกคนอื่นเลยเมื่อกี้เซเลสตายแล้วผมบอกไว้ก่อน
จริงจริง
ฮะ
พี่กี่แม่ข้าวผมพี่กี่ข้าวผม
ไอ้กี่ไปค่ายปอนทำไม
ก็ก็ก็
มันไม่ เฮ้ยกี่จะตายหลายรอบแล้วนะไอ้เหี้ย
ไม่เปิดไมค์อ่ะ ถ้ากูไม่เปิดไมค์กูตายห่าเลยเฮีย งงอะ
ดูดูดูบัง
เป็นนกกระทุงเลยนะ
ดูบังดูบังไอ้เวน
เกมหน้าผมจะฆ่าพี่
ดีมาก มันเล่นเราไปเยอะ
เจอนะเฮีย
เกมนี้ไอ้กี่แม่งชิงตายก่อนไอ้เวนเนี่ย
เปิดกูปาดกลางทุ่งนาเลยนะ
เวลากูจะปาดแม่งชอบมี
ไข่รวมมือกันอ่ะ
อ๋อสีไข่ครับสีขาวครับอย่าตาบอดครับโทโทษทีครับโทษทีครับ
โอ้ผสมสีก็บอกว่าผสมสี
ผสมสีทำไมวะผสมสีอะไรตอนนี้ครับพี่โอ้โห
ไม่อยากผสมทำไมอ่ะ
ไอ้เกียร์แกต้องผสมสีอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เต่าเลยเฮีย
อ้าวกูโหวตได้ไงวะงง กล้วยกล้วยทำไร กล้วยเข้ามาแล้วแบบก็ตายเลยเหรอ ศูนย์ศูนย์เจ็ดก็ตายเลย ใช่เจ๊ยังไม่ได้กดเลย
ใช่ผมปาดเองเหงาว่าผมเหงาผมไม่มีเพื่อนคุยอะอืมจริงคุณได้โหวตคนที่เป็นคนดีไปผมทราบบอกรู้เขาว่าว่าผมเป็นเป็ดอ่ะเออจริง
ฮะหัวฟูไม่ใช่คนหัวฟูน่าจะปาดคนได้
ใช่ป่ะไม่ใช่ผมไม่
หัวฟูปาดคนได้หัวฟูจะปาดพี่จี้หลายรอบแล้ว
ไม่ใช่เขาเดินเขาเดินก็อยู่กับผมอยู่
ไอ้บังไอ้เวน
อีกคนหนึ่ง
ไอ้บังไอ้เวน ไอ้ชิบหาย ไหนมึงบอกว่ากูจะรอดไงชิบหายไอ้บัง